สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นกระโดงไซส์กระโดงต้นหัวนะคะ เป็นกระโดงทรงกลมทั้งหมดเลยนะคะ ต้นพันธุ์ถุงเบอร์สิบสี่นะคะ ชุดนี้ถุงเบอร์สิบสี่ทั้งหมดเลย ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ เป็นชุดกระโดงต้นหัวเลย กระโดงทรงกลมด้วยนะคะ ไซส์อยู่ที่หนึ่งเมตรกว่านะคะ ชุดนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้เป็นหมอนนนนะคะ ชุดนี้เป็นหมอนนน อ่าทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองกระโดงต้นหัว กระโดงทรงกลมเนี่ยดูนะคะเนี่ยทรงกลมทั้งหมดเลย ทรงพุ่มสวยมากนะคะ ชุดนี้เป็นต้นหัวล้วนๆเลยที่เราคัดเอามานะคะ ต้นหัวทั้งหมดเลยไซส์หนึ่งเมตรกว่านะคะ ชุดนี้ถุงใหญ่เบอร์สิบสี่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเราจะเปิดขาย วันนี้นะคะ หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วก็เป็นวันแรกนะคะ เปิดขายเป็นวันแรก เพราะว่าต้นพันธุ์ชุดนี้จริงๆแล้ว เราเปลี่ยนใช้ถุงเอาไว้ ยังไม่ได้เปิดจำหน่ายเลยนะคะ วันนี้ดาวก็มาถ่ายคลิปแล้วก็จะเปิดขายเป็นวันแรกเลยเดี๋ยวให้ดูนะคะ ลักษณะดูนะคะ เป็นทรงพุ่ม ทรงพุ่มทรงกลม กระดุงทั้งหมดเลย สวยมากนะคะ ชุดนี้จะแตกยอดแบบนี้เลยทุกต้นนะคะ ตอนนี้ยอดด้านบนเริ่มแทงนะคะ พร้อมปลูกเลย พอดีปลูกด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดใหม่นะคะ เป็นชุดใหม่ หมอนทองชุดใหม่ ถุงใหญ่นะคะ ถุงใหญ่มีเบอร์สิบสี่ เดี๋ยวให้ดูลักษณะลำต้นเนี่ยลักษณะลำต้นนะคะ ต้นพันธุ์สวยมากสมบูรณ์มากเลยนะคะ ชุดนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชุดนี้ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองเป็นกระโดงต้นหัวล้วนๆเลยนะคะ อ่าสวยมากถุงเบอร์สิบสี่ไซส์หนึ่งเมตรนะคะหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรกว่านะคะ ชุดนี้อ่าราคาต้นละชุดนี้เปิดขายกันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชุดนี้สามร้อยห้าสิบบาท สวยมากนะคะ ต้นไม้และเป็นต้นไม้อ่าเป็นต้นไม้ชุดที่เรายังไม่เคยเปิดขาย แล้วก็เป็นต้นพันธุ์ที่เราอ่าคัดต้นหัวกระโดงทั้งหมดเลยดูนะคะ ทรงกลมด้วย กระโดงแต่ไม่ใช่กระโดงสี่ทิศนะคะ เป็นกระโดงทรงกลมเลยนี่เห็นไหมคะ กระโดงทรงกลมเป็นทรงพุ่มกว้างทรงกลมแบบนี้ทั้งหมดเลย ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ อ่าทรงกลมแตกยอดดีมากนะคะ ต้นไม้ของเรา ต้นไม้ชุดใหม่สวยมากนะคะ เป็นหมอนทองนะคะ หมอนทองทั้งหมดเลยที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ถุงใหญ่เบอร์สิบสี่นะคะไซส์ถุงใหญ่เบอร์สิบสี่เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ไซส์ถุงใหญ่ราคาปกติชุดนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาลดชุดโปรนะคะลดชุดโปรเป็นแค่สามร้อยห้าสิบบาท ลดให้ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรกว่า ต้นพันธุ์สวยแข็งแรงด้วยนะคะ ดูลักษณะลำต้นอย่างที่ให้ให้ลูกค้าดูเป็นทรงพุ่มทรงกลมทั้งหมดนะคะเนี่ย อ่ากิ่งเยอะแบบนี้ทุกต้นนะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้เป็นลำของเขานี่ลำต้นของเขานะคะ อ่าลำต้นทรงพุ่มนะคะ สวยมากเลยเป็นกระโดงเน้นๆเนื้อๆเลยนะคะ กระโดงทั้งหมดเลย ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ชุดนี้ปลูกแล้วจะเป็นสวนทุเรียนเลยนะคะ นี่ต้นไม้สวยมากดูนะคะเนี่ย ดูแตกยอดนะคะ เป็นทรงกลมทั้งหมดนะคะ ชุดนี้กระโดงทรงกลมทั้งหมดเลยสวยมากเลยนะคะ อ่าเปิดขายวันนี้วันแรกด้วยนะคะ อ่าหลังจากที่ลงคลิปไปแล้วเนี่ยดูนะคะ หนึ่งเมตรกว่านะคะ ชุดนี้ถุงใหญ่เบอร์สิบสี่ด้วย ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลย หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่เห็นต้นไม้แล้วมันเป็นชุดโปรลดแบบนี้จากห้าร้อยก็เหลือแค่สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเป็นชุดโปรลดคุ้มค่าคุ้มราคาเลย ลูกค้าที่เตรียมพื้นที่ยังไม่เสร็จก็สามารถโอนจองไว้ได้นะคะ ต้นไม้ชุดนี้สามารถโอนจองไว้ได้เลยเมื่อไหร่ที่ลูกค้าพร้อมก็สามารถรับต้นไม้ไปได้นะคะ ทางร้านของเราก็จะเลี้ยงดูไว้ให้นะคะ เลี้ยงต้นไม้ไว้ให้เลี้ยงให้ฟรีเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชุดนี้ก็ตอนนี้โอนจองไว้เยอะมากเลยนะคะ โอนจองไว้หลายหมื่นต้นเป็นเป็นแสนต้นแล้วนะคะ ที่โอนจองอ่าชุดนี้สวยมากต้นพันธุ์ดูนะคะ กระโดงกระโดงอ่าทรงกลมนะคะ กระโดงทรงกลมทั้งหมดเลย ดูลักษณะลำต้นนะคะเดี๋ยวให้ดู ลักษณะลำต้นนะคะลำต้นจะแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกด้วยนะคะ ดูนะคะ สวยมากนะคะ ชุดนี้ต้นไม้แข็งแรงมากเลยนะคะ สวยแข็งแรงสมบูรณ์มากนะคะ ต้นพันธุ์เป็นต้นพันธุ์ใหม่นะคะ ชุดนี้อายุห้าเดือน ต้นพันธุ์ใหม่อายุห้าเดือนนะคะ ชุดนี้กระโดงทรงกลมทรงพุ่มกลมมากนะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนี่ สวยมากดูลำต้นนะคะ ลักษณะลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์ต้นไม่แก่ไม่เกร็งนะคะ ระบบยอดแข็งแรงสมบูรณ์กำลังแตกยอดสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโอนจองชุดนี้เอาไว้ได้เลยนะคะ ทางร้านของเราก็จะเลี้ยงดูไว้ให้เป็นอย่างดี ตอนนี้ก็เลี้ยงดูชุดนี้ไว้เยอะแล้วนะคะ ลูกค้าที่โอนจองเอาไว้ เราก็จะเลี้ยงดูไว้ให้แบบนี้นะคะ ต้นไม้สวยมากเลย ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เป็นชุดเดียวกันเป็นต้นไม้ชุดเดียวกันเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้โปรตอนนี้นะคะ โปรตอนนี้นะคะ อ่า ไซส์กระโดงทรงกลม กระโดงทรงพุ่มทรงกลมเลยนะคะ เนี่ยทั้งหมดเลยทุกต้นเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีต้นไหนที่ไม่เป็นกระโดง ไม่มีต้นไหนที่ทรงพุ่มสี่ทิศนะคะ กลมทั้งหมดเลยสวยมากเลย ดูกิ่งนะคะ สวยมากเลย ลูกค้าท่านไหนที่ไม่พร้อมที่จะปลูกก็สามารถโอนจองชุดนี้ไว้ได้นะคะ อ่า เราก็จะเลี้ยงดูไว้ให้นะคะ อ่า สนใจก็สอบถามเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะคะ หลังจากที่ดูคลิปไปแล้วนะคะ อ่า อย่าพลาดนะคะ ชุดนี้หมอนทองดูระบบยอดของเขาแข็งแรงมากนะคะ อายุห้าเดือนนะคะ ต้นไม้สวยมากเลย